สวัสดีค่ะ ติดตามสถานการณ์ศึกสงครามในพม่ากันค่ะ กองกำลังกะเหรี่ยงบุกยึดค่ายทหารมินอ่องหล่ายในจุดหนึ่ง เมืองHpa Sawng รัฐกะเหรี่ยงแดง นอกจากนี้ใช้ระเบิดขนาด 500 ปอนด์ผ่านทางอากาศถล่มชาวบ้าน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันที 6 คน และบาดเจ็บสาหัสอีก 17 คน ประเด็นทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ด้วยเหตุการณ์เป้าหมายของกองกำลังชาติพันธุ์ยึดค่ายกองทัพมินอ่องหล่ายได้อีกจุดหนึ่ง กองพันราบ 135 อยู่บนพื้นที่ในอำเภอ Hpa Sawng รัฐกะเหรี่ยง จากประกาศวันนี้ว่ากองพันที่ 1 แนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง ได้ประกาศว่ายึดค่ายทหารมินอ่องหล่ายฐานที่ราบ 135 อำเภอ Hpa Sawng รัฐกะเหรี่ยง สื่อสำนักข่าวอิราวดีระบุว่า หน่วยคอมมานโดพร้อมกับแนวร่วมบุกโจมตีทหารมินอ่องหล่ายตั้งแต่เช้า 10 นาฬิกาของวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 รุกคืบเข้าไปยังฐานที่ราบของกองพลยุทธศาสตร์ 9420 นำโดย KNS Army 4878 ภายใต้กองทัพยุทธศาสตร์ ในการต่อสู้ทั้งสองฝ่าย กองกำลังชาติพันธุ์บุกยึดค่ายกองทัพมินอ่องหล่ายที่มีทั้งกองพันราบ 134 และ 135 พร้อมยึดอาวุธปืนอีกหลายกระบอก นอกจากนี้ยังมีข้อมูลอีกว่าทหารบางส่วนได้หลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุไปด้วย อำเภอ Hpa Sawng มีกองพันราบ 135 และ 134 กองทัพเหล่านี้ใช้สถานที่ทั้งสองแห่งเป็นหลักในการปักฐาน ดังนั้นเพื่อเป็นเป้าหมายในการโจมตีอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้ฝ่ายปกป้องประชาชนก็ปิดล้อมโจมตีกองทัพมินอ่องหล่าย จนกระทั่งยึดค่ายได้สำเร็จในช่วงวันต่อมาค่ะ ศึกสงครามในพื้นที่หลายจุด มินอ่องหล่ายใช้ช่วงจังหวะผ่านทางอากาศทิ้งระเบิดใส่ประชาชนในหมู่บ้าน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันที 6 คน บาดเจ็บสาหัสอีก 17 คน รายงานสื่อสำนักข่าวมันดาเลย์ฟรีเพรสได้รายงานว่าเหตุการณ์ในช่วงบ่าย 2 ของวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทหารเผด็จการได้ใช้เครื่องบินกองทัพอากาศทิ้งระเบิดขนาด 500 ปอนด์ ทั้งๆ ที่ไม่มีการสู้รบอยู่ในพื้นที่ และสิ่งที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือหมู่บ้านไกงกัน มาจีอก อำเภอยินมาปิ่น ซึ่งเป็นเขตเชื่อมต่อทั้งสองหมู่บ้าน อยู่ในพื้นที่จังหวัดสะกายได้รับผลกระทบมากที่สุด แรงสกัดระเบิดจาก 500 ปอนด์ ทำให้ประชาชนเสียชีวิตทันที 6 คน สาหัสอีก 17 คนค่ะ นอกจากถล่มระเบิดแล้วยังใช้ปืนจู่โจมชาวบ้านอีก สมาชิกของฝ่าย PDF บอกว่า เมื่อกองทัพมินอ่องหล่ายได้ทิ้งระเบิดน้ำหนักขนาด 500 ปอนด์ในบริเวณใกล้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งของหมู่บ้าน ฝ่าย PDF ยังบอกว่า ฝ่ายเผด็จการได้ทิ้งระเบิดทางอากาศโดยไม่มีเหตุผล ส่งผลให้ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทหารพม่าได้โจมตีเขตเมืองมะกวย ด้วยเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดวัดแห่งหนึ่งในเมืองจอกโต ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 16 คน รวมถึงผู้หญิง และได้รับบาดเจ็บจำนวน 13 คนอีกด้วย ทหารเผด็จการได้จับกุมเยาวชนและคนหนุ่มสาวหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งด่านและเข้าตรวจสอบค้นบ้าน และตรวจสอบสำมะโนครัวประชากร จับกุมไปแล้วรวมจำนวนมากกว่า 100 คนในสี่เมือง สื่อสำนักข่าวมันดาเลย์ฟรีแฟกรายงานว่า สถานการณ์ตอนนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ทหารพม่าได้จับกุมคนหนุ่มสาวกว่า 100 คนแล้วภายในสี่เมือง โดยมุ่งเป้าไปที่อำเภอมงยวา ชวยโป ขินอู กะเล ทั้งเมืองนี้อยู่ภายใต้ในเขตพื้นที่ของภาคสกาย ประชาชนในพื้นที่บอกว่า ตอนนี้กองทัพมินอ่องหล่ายได้ส่งกำลังขึ้นตามบ้านและตรวจสอบสำมะโนครัวประชากร หากมีแขกมาเยือนจะถามอย่างละเอียด โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่อยู่ในบ้าน สำหรับคนที่อายุไม่ถึง 30 ในพื้นที่ยังมีตำรวจและหน่วยดับเพลิง รวมถึงอำเภอสวมชุดพลเรือนถือปืนอยู่ในพื้นที่นะคะ และช่วยจับกุมชาวบ้าน รวมถึงตั้งด่านสกัดตรวจ หากมีคนหนุ่มสาวนั่งรถข้ามอำเภอจะถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด หากเยาวชนหรือคนหนุ่มสาวเดินทางผ่านรถเพื่อข้ามอำเภอ ทั้งนี้กองทัพมินอ่องหล่ายจับกุมตั้งแต่อำเภอมงยวาสามารถจับกุมได้แล้วมากกว่า 100 คน ทั้งมงยวาเป็นเขตที่ 2 ที่มีจำนวน 100 คนด้วย ชวยโปจำนวน 3 คน ขินอูอีก 20 คน รวมแล้วมากกว่า 250 คนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนี้เองค่ะ นอกจากนี้ทหารมินอ่องหล่ายยังได้ใช้ช่วงยามวิกาลบุกค้นบ้านประชาชนในพื้นที่กว่าสี่เมือง ตรวจสอบข้อมูลในบ้านและจับกุมเยาวชน ดังนั้นทุกคนจะต้องหนีเอาตัวรอดจากสถานการณ์ในช่วงนั้นๆ ของแต่ละคนค่ะ นอกจากนี้ทหารได้ตรวจสอบอย่างละเอียด โดยเฉพาะสำมะโนครัวประชากรหรือทะเบียนบ้านที่มีรายชื่อของคนหนุ่มสาวอยู่ และหากไม่เจอเจ้าตัวก็จะสอบถามอย่างละเอียด นอกจากนี้หลายเส้นทางมีการตั้งด่านสกัดจากทหารพม่า ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบและรีดไถทรัพย์จากประชาชน ทั้งขาเข้าและขาออกในจังหวัดสกายค่ะ ดังนั้นคนหนุ่มสาวในพื้นที่ยังคงเป็นเป้าหมายการจับกุมไปเป็นเกณฑ์ทหารต่อไป สำหรับอายุตั้งแต่ 30 ปีลง แม้จะสามารถจับกุมได้กว่า 250 คนก็ตาม ทหารพม่ายังไม่มีท่าทีที่จะออกจากพื้นที่ และยังส่งหน่วยกำลังถือปืนลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ทั้งสี่เมืองอีกด้วย ความเดือดร้อนหลายด้าน ประชาชนต้องพบกับปัญหาไฟฟ้าดับเป็นเวลา 4 วันติดต่อกันแล้ว ท่ามกลางสถานการณ์ที่ร้อนแรง อุณหภูมิมากกว่า 40 องศาในจังหวัดย่างกุ้งเป็นเมืองที่ร้อนอีกด้วย รายงานสื่อสำนักข่าวระบุว่า ตอนนี้ไฟฟ้าดับติดต่อกัน 4 วันแล้ว หลังฝนตกไฟฟ้าในเมืองอินเซง ในหมู่บ้านจัดสรรมุทิตา ชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับสื่อสำนักข่าวว่า ตอนนี้ไฟฟ้าดับมาเป็น 4 วันติดต่อกันแล้ว ส่วนน้ำประปาทหารพม่าได้จ่ายส่งให้ตั้งแต่ตี 1 30 นาทีจนถึงตี 3 เขายังบอกว่าโซนที่น้ำไหลก็ไหลเป็นช่วง ส่วนน้ำที่ไม่ไหลไม่มีน้ำใช้เนื่องจากการขาดแคลนที่แบ่งเวลาเป็นช่วงนั่นเองค่ะ ด้วยไฟฟ้าดับเป็นระยะเวลา 4 วันติดต่อกัน สายโทรศัพท์และสายอินเทอร์เน็ตถูกตัดเช่นเดียวกัน รวมถึงการชาร์จโทรศัพท์ด้วย ช่วงจังหวะนี้มีคนออกมาให้ชาร์จแบตโทรศัพท์โดยการคิดค่าบริการเป็นรายชั่วโมง หากต้องการชาร์จแบตชั่วคราวนั่นเองค่ะ ประชาชนในพื้นที่ยังบอกว่าสำหรับคนที่อยู่ในบ้านจัดสรรใช้เครื่องปั่นไฟและสามารถเข้าไปชาร์จแบตได้ และเขาคิดค่าบริการครั้งละ 500 ถึง 1,000 จ๊าด หากเป็นพัดลมจ่ายเงิน 3,000 ถึง 5,000 จ๊าด ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังฝนตกในจังหวัดย่างกุ้ง ลมพัดแรงและในเมืองรวมถึงต้นไม้ล้ม สายไฟถูกตัดและไฟฟ้าก็ถูกตัดอีกด้วย ประชาชนยังเปรียบเทียบว่าเส้นทางเดียวมีปัญหาสองทาง ในขณะที่ไฟฟ้านั้นมาเพียงแค่ 4 ชั่วโมง ยังไม่สามารถกระจายไฟฟ้าเข้าได้ทุกบ้าน บางบ้านก็มาเพียงแค่ 1 ชั่วโมง บางบ้านไฟมาแค่ 4 ชั่วโมง และเป็นการแบ่งจ่ายไฟฟ้าอีกด้วย และยังให้ข้อมูลว่าไม่สามารถติดต่อไปยังสำนักงานไฟฟ้าได้อีก ตอนนี้ทหารพม่าได้จ่ายไฟฟ้าทุก 4 ชั่วโมง แต่ฤดูร้อนนี้มีการจ่ายไฟฟ้าทุกชั่วโมงเท่านั้น มีรายงานว่าเมืองหลายแห่งที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ 6 ชั่วโมงต่อวัน และไฟฟ้าจากถนนสายหนึ่งไปยังอีกสายหนึ่งในย่านเดียวกันค่ะ นี่เป็นความเดือดร้อนและผลกระทบที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่เมืองหลวงของพม่า ปัญหาเหล่านี้ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างประชาชนที่ทำธุรกิจขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบตโดยมีค่าใช้จ่ายที่สูง และเป็นทางเลือกเดียวในปัจจุบันค่ะ ติดตามข่าวพม่าเป็นประจำทุกวันผ่านช่องของเรา พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ဝေးလေ ဝေး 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 တနံရှိတယ် တနံရှိတယ် ဝေး ဝေး နမိုးဒီ ဝေး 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 တနံရှိတယ် တနံရှိတယ် လူဖျက်တာ လူဖျက်တာ။
လူဖြတ်တယ်။ အခုလူဖြတ်လေ။ အခုရှိမှ တချို့ရဲဘော်တွေ အရှိမ သေချာကြည့်။ လာတက်လာတယ်ဟို။ အေး အမထား ဘာလဲ ဘာပစ္စည်းတွေလဲ။ မခွေးတွေ အကုန်လုံး ဆော့ပြပြီ။ ဘာမှမရှိတော့ဘူး။ ဟိုကိုကြီးက ဘာလဲ ကတွဲပဲရှိတယ်။ ဒီခွေးဘူးက နည်းနည်းပဲရှိတယ်။ တစ်လုံးနှစ်လုံးပဲ။ ဒီမှာ အခုကျွန်တော်တို့ရောက်လာကုန်ပြီ။ ဟာ။